สวัสดีครับ จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ใช้แอปพลิเคชัน Zort นะครับ บนโทรศัพท์แท็บเล็ตทั่วไปเลย แล้วต้องการใช้เครื่องพิมพ์ใบเสร็จที่มีเครื่องลิ้นชักในตัวเลยนะครับ ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ NITA รุ่น ECH สี่สามสาม นะครับ จะเป็นเครื่องพิมพ์แบบไร้สาย แล้วก็มีลิ้นชักเก็บเงินในตัวเลยนะครับ นี่ดูหน้าตาลิ้นชักเป็นแบบนี้นะฮะ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ช่องแบงค์นะครับ สาม ช่องเหรียญแบบนี้เลย การทำงานเนี่ยเป็นแบบไร้สาย Bluetooth นะครับ ก็คือเราเอาแท็บเล็ตของเราเนี่ยเชื่อมต่อ Bluetooth เข้ากับตัวลิ้นชักตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าในระบบ Zort ได้เลย มันจะมีให้เลือกว่าใช้ลิ้นชักอะไร ใช้เครื่องปริ้นอะไรนะครับอันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วการทำงานก็คือเรากดเลือกสินค้าแล้วกดชำระเงินครับ นี่ครับลิ้นชักก็จะเด้งแบบนี้ เครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์ออกมาทันทีเลยนะครับ กระดาษใบเสร็จใช้ระบบความร้อนนะครับ ขนาด สอง นิ้ว หรือ ห้าสิบแปด มม อ่ะอันนี้หน้าตาใบเสร็จนะครับ
มีแบบนั้นสรุป
นี่ อันนี้เป็น Account Test นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ เพียงแค่เราเชื่อมต่อ Bluetooth กับโทรศัพท์แค่นี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ใครสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อ ESS SYNTECH ได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับ ขอบคุณครับ